วันก่อนนะครับที่เราเห็นภาพในการจัดพิธีเกษียณอายุราชการให้กับบรรดานายตำรวจทั้งหลายที่เกษียณอายุใน
ค่ะ
ปีนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
เราเห็นนะท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียวนะครับ
ฝนก็แบบตกแบบไม่เกรงใจกันเลย
โอ้ ถล่มทลายก็ว่าได้ครับแต่ที่พิษณุโลกครับเขามีพิธีที่น่ารักเหลือเกินครับเดิมทีเนี่ยก็จะมีการมอบดอกกุหลาบให้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวดูฮะว่าสำหรับที่นี่เขามอบอะไรให้กับตำรวจที่เกษียณอายุครับ ก่อนที่จะมีการมอบนะครับของที่ระลึกกันนะฮะเนี่ยก็มีการตั้งแถวกันแบบนี้นะ
อืม
ก็เหมือนกับว่ามีซุ้มกระบี่ของนายตำรวจสัญญาบัตรทั้งหลายครับนี่
อ๋อ เหมือนได้แต่งงานอีกครั้งเลยเนอะ บรรดาภรรยาของนายตำรวจเนอะพอลอดซุ้มกระบี่อย่างนี้คือตอนแต่งงาน
เออ นะก็น่าจะเป็นเมียคนเดิมอยู่มั้ง
อ่ะแน่ คนเดิมคุณปิ๊ก
คนเดิมนะคนเดิมอยู่นะ
แม่บ้านคนเดิม
แม่บ้านคนเดิมนะก็คือคบหากันตั้งแต่ตอนสมัยหนุ่มๆกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะก็ลอดซุ้มกระบี่แบบนี้นะครับแต่ครั้งนี้ไม่ใช่พิธีแต่งงานนะครับ
อ่า ค่ะ
เป็นการจัดพิธีเกษียณอายุราชการนะครับให้กับบรรดานายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ครับนะครับก็มีการตั้งแถวกันแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวดูครับเดิมทีเนี่ย เขาจะมีการมอบดอกกุหลาบให้เป็นของที่ระลึกใช่ไหมแต่สำหรับปีนี้ครับคุณผู้ชมฮะที่พิษณุโลกมอบอะไรบ้างนี่
อืม เดี๋ยวนะ ดอกบัวป่ะ
ช่อเม็ดบัว
เออดอกบัวแล้วก็มีเม็ดบัวด้วย
นะ
เม็ดบัวนี่แท้กินอร่อยนะเนี่ย
อ่านี่มีดอกบัวหลวงนะครับแล้วที่สำคัญสังเกตดูดีครับมีกล้วยด้วย
โอ้โห
กล้วยเป็นหวีเออ
กล้วยน้ำว้าให้สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรง ทำอะไรก็กล้วยๆเนาะ
เออนะฮะ นี่ครับผู้กำกับสภ.วัดโบสถ์ครับพันตำรวจเอกวิสุทธิ์คล้ายแสงนะครับก็บอกว่าสภ.วัดโบสถ์เนี่ยเป็นโรงพักที่เข้าร่วมนะครับโครงการโรงพักพันดีนะครับก็เหมือนมีการปลูกพืชผักสวนครัวนี่แหละครับ
ตำรวจภูธรวัดโบสถ์ของเราเนี่ย เป็นสถานีต้นแบบในการดำเนิน กิจกรรมโครงการ
อืม
ก็เลยเอาไอ้พืชผักเหล่านั้นเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์
ตำรวจพันธุ์ดี เป็นโครงการที่ตำรวจภูธรภาคหก
ถ้าให้ดอกกุหลาบเนี่ยก็เก็บไว้มันก็เหี่ยวเฉาใช่ไหม
ได้ดำเนินโครงการโครงการตามพระราชดำริ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้โอ้โหเอาไปทำกับข้าวกินกันได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะ
เออนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะคะ
อ่า นะบางส่วนก็ไปเป็นรายได้เสริมได้นะไปขายกันได้เหมือนกันเออเนี่ยฮะก็เอาจากที่ให้บรรดานายตำรวจเนี่ยปลูกแถวแถวโรงพักเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมฮะดูฮะแม่บ้านตำรวจเนี่ยยิ้มแก้มปริเลย
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มเพราะอะไรรู้ไหมไอ้ที่ได้ไปเนี่ยเดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวในห้องครัวได้
<laughs> เออ และต่อไปผัวจะอยู่บ้านแล้ว
<laughs>
พันตำรวจโทโกศลสวัสดิเทศโบสถ์ จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนวัดโบสถ์ศึกษาสถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหก ภูธรเจ็ดนครปฐมนักเรียนพลตำรวจรุ่น สามสิบห้า จบหลักสูตรกรต ห้าสิบสาม
เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุราชการสาม
ตำรวจแห่งชาตินะครับจำนวน สิบสอง ล้านบาทเศษ ปัจจุบันนะครับมีพันตำรวจเอกสำหรับดอกไม้เสื้อผ้าที่เรานำมามอบนะครับก็อย่างที่ได้นำเรียน
อันนี้ต้องให้ให้กล้วยนะครับ เพราะว่าเรา อาคุณรับแล้วก็ ส่งไปให้มีความสุขทำอะไรให้สำเร็จเรื่องกล้วยสำนวน
เพราะว่าอาชีพตำรวจเนี่ยทุกวันที่เราทำงานขาข้างหนึ่งเราอยู่ในโลงศพ